สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาดูมะเฟืองหวานในกระถาง นี่ ทำไมหยิกหยิกหงิกหยิกงองอนะ นี่ มะเฟืองหวานในกระถาง ในกระถางยี่สิบนิ้ว มีต้นอ่อนแซบอยู่ด้วย เรามาตัดปักชำไว้เอง ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะเนี่ย ลูกดูเล็กๆนะ เป็นอะไร แต่เขาก็อยู่ในกระถางนี้นานหลายปีแล้วเนี่ย เนี่ยอยู่ในกระถางยี่สิบสองนิ้ว หลายปีมากๆ ตัดแต่งก็หลายรอบแล้ว มะเฟืองหวานนี่ พวกมะเฟืองเนี่ย คนเป็นโรคไตห้ามกินเด็ดขาดเลย เพราะเขามีโพแทสเซียมสูง แล้ว เอ่อ มีสาร มีสาร มีกรดอะไรนะ ออกซาเลตใช่ไหม นั่นแหละ คนเป็นโรคไตเนี่ย ห้ามกินนะคะ กินไม่ได้เลย คนเป็นโรคไตเนี่ย ห้ามกิน อันตรายมากๆ โพแทสเซียมนี่อย่างสูงเลย เหมาะที่จะทำปุ๋ยหมัก <laughs> เนี่ยเหมาะที่จะทำปุ๋ยหมักมากเลยนะ ต้นไม้ชอบเลยเนี่ย โพแทสเซียมสูงแบบเนี้ย ไม่มีอะไรอะ พามาดู มะเฟืองหวาน ในกระถาง ช่องนี้ไม่ค่อยได้โพสต์ <laughs> ไปละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ